วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องไฟดับ มันเคยเกิดขึ้นที่ฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลกอย่างพรีเมียร์ลีกมาแล้ว วันนี้เราจะไปย้อนเรื่องราวเหตุการณ์ตื่นตะลึงไปทั่วโลกเมื่อไฟดับในพรีเมียร์ลีกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Talk-toTone by พีระณัฐ จำปาเงิน
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับ Talk to Tone คุยถึงโคนกับผมโทนคุงพีระณัฐ จำปาเงินนะครับ ไฟดับกับวงการกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล แล้วมันส่งผลกระทบนะฮะต่อการแข่งขันจนเป็นข่าวอื้อฉาวไปทั้งโลกนั้น มันเคยเกิดขึ้นที่ฟุตบอล อันดับหนึ่งของโลกอย่างพรีเมียร์ลีกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ไฟดับในพรีเมียร์ลีก ขนาดในพรีเมียร์ลีกยังดับมาแล้วนะ แล้วในไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยอืมมันก็ดับ ได้เป็นเรื่องปกติครับ ฟุตบอลอังกฤษเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยเรามานานนะครับ เราดูฟุตบอลอังกฤษกันมันยาวนานเลยรุ่นผมเนี่ยดูตั้งแต่ยังเป็นชื่อลีกสูงสุดยังเป็นชื่อดิวิชั่นหนึ่งก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นพรีเมียร์ลีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะฮะแล้วพรีเมียร์ลีกก็เป็นลีกฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้ ได้รับความนิยมมากมาย ได้รับการติดตามจากผู้คนทั่วโลก ทั้งเรื่องของผลการแข่งขัน ทีมที่ลงแข่งขันผู้เล่น นะครับ และในกลุ่มของพวกเซียนพนันก็นิยมเดิมพันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกัน เนื่องจากว่าอังกฤษเนี่ย เขามี บริษัทรับพนันถูกกฎหมายกันมานานแล้วตามตอกซอกซอยทั่วไปตามถนนเนี่ยคุณไปอังกฤษเนี่ย คุณจะเห็นเรียกว่าร้านรับพนันเปิดกันพอๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราอะ ดังนั้นพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เป็นลีกยอดนิยมของบรรดาคอพนันทั้งหลายนะฮะเนื่องจากว่าไหนๆก็ต้องดูอยู่แล้วเป็นลีกที่ได้รับความนิยมอ่ะนะไอ้พวกคนเล่นน่ะเขาก็ดูไปนะครับแล้วก็เดิมพันไปเพื่อเรียกว่าเพิ่มความมันเพิ่มอรรถรสในการเชียร์ละมั้งนะฮะแต่หลังๆเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่มอรรถรสแล้วไงมันกลายเป็นแน่นอนว่าคนเล่นเนี่ยมันก็จริงจังมันก็หวังผลการแข่งขันรวมถึงพวกคนที่เป็นเจ้ามือหรือเรียกกันภาษาบ้านๆว่าโต๊ะเนี่ยมันก็ต้องลุ้นผลการแข่งขันไปด้วยอีกสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่โต๊ะบางคนพยายามจะทำก็คือล็อกผลการแข่งขันมันซะเลย หรือเมื่อผลการแข่งขันไม่ได้ดังใจก็หาเรื่องยกเลิกการแข่งขันมันกลางคันซะเลย เพราะว่าอะไรฮะ ตามกฎของโต๊ะบอลเวลาเราไปเรียกว่าเล่นพนันฟุตบอลเนี่ยมันจะมีกฎอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่าเตะๆกันอยู่แล้วเกิดไฟสนามดับ หรือว่ามีพายุลมแรงพัดกระหน่ำทำให้การแข่งขันไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ หรือมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้การแข่งขันไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ หิมะถล่มตกลงมาอย่างหนักทำให้สนามแข่งกันไม่ได้อะไรก็ตามแบบเนี้ยนะครับ เขาจะนับผลตอนที่ผู้ตัดสินเป่าหยุดจบเกม นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่โต๊ะเขาเอามาตั้งเงื่อนไข แล้วมันเป็นที่มาของการเกิดไฟดับครั้งสำคัญของพรีเมียร์ลีกมันเกิดขึ้นในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เป็นการเจอกันระหว่างเวสต์แฮมกับคริสตัลพาเลซที่สนามอัปตันพาร์ค บ้านของสโมสรเวสต์แฮม เวสต์แฮมในตอนนั้นเนี่ยมีดาวรุ่งที่ชื่อว่าริโอเฟอร์ดินานด์คุมเกมรับ มีกองกลางดาวรุ่งชื่อว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะคุมแดนกลาง มีปีกตัวจี๊ดดีกรีทีมชาติอังกฤษอย่างเทเวอร์ซินแคร์นะฮะเวสต์แฮมเนี่ยก็ดู เป็นต่อนะครับ มีโอกาสที่จะชนะสูงดังนั้นคนมันก็แห่ไปเดิมพันเวสต์แฮมกันแต่ปรากฏว่าเล่นไปเล่นมาครับ คริสตัลพาเลซดันยิงนำเวสต์แฮมไปสองลูก แต่ไปไปมามาเนี่ยเวสต์แฮมมันก็เร่งเครื่องครับเร่งเครื่องจนสามารถตีเสมอได้เป็นสองประตูต่อสองแล้วก็กำลังบดขยี้คริสตัลพาเลซอย่างเมามันคือตอนนั้นนะโมเมนตัมของเกมมันเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งเวสต์แฮมนะกำลังบ้าคลั่งเลยหลังจากได้ประตูตีเสมอมาก็จะบุกเอาประตูขึ้นนำแต่แล้วครับระหว่างที่เวสต์แฮมกำลังขยี้ขโยกคริสตัลพาเลซอยู่เวลาในการแข่งขันเหลืออีกประมาณยี่สิบห้านาทีไฟสนามอัปตันปาร์คมันดับครับ พอมันดับไปเนี่ยนะฮะทางเจ้าหน้าที่สนามของทางเวสต์แฮมเนี่ยเขาก็พยายามที่จะไปแก้ไขไปซ่อมซ่อมยังไงมันก็ไม่สามารถทำให้ไฟมีแสงสว่างพอที่จะแข่งขันต่อได้ก็เลยต้องยุติแมตช์การแข่งขันนั้นไปเท่ากับว่าแมตช์นั้นเนี่ยก็จะมานับกันที่ผลเสมอ สองสอง แต่สมมติเวสต์แฮมมันต่อครึ่งลูกอะนะครับก็โดนดิครับนะฮะก็กลายเป็นว่าโต๊ะก็ยิ้มไปครับจากการที่ผลการแข่งขันมันออกมาแบบนี้ซึ่งหลังจากนั้นพอเขาไปสืบสาวราวเรื่องกันมาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆไฟที่อัพตันพาร์คมันถึงได้ดับ แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยก็ไปสืบค้นเจอว่า มันมีพวกเซียนพนันนั้นอยู่ นะเบื้องหลังการไฟดับบรรลือโลกครั้งนี้นี่เองครับ คือหลังจากที่ไฟดับไปเนี่ยนะฮะโต๊ะเขาจะคิดผลการแข่งขันตรงนั้นเลยนะครับเขาก็ไม่ไปสนใจหรอกว่าทาง พรีเมียร์ลีกหรือว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษจะไปเรียกว่าจัดการกับแมตช์นั้นยังไง จะไป rematch หรือว่าไปทำไงต่อก็เรื่องของฝ่ายจัดการแข่งขันเพราะพวกเขาก็กินเรียบไปเรียบร้อยแล้วพอหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันก็มีความพยายามที่จะทำแบบนี้ที่จะดับไฟสนามเมื่อผลการแข่งขันของแมตช์นั้นๆมันไม่เป็นไปดั่งใจ จนมันมาโป๊ะแตกเนี่ยโดนจับได้นะครับในเกมที่ชาลตันเจอกับลิเวอร์พูลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครั้งนั้นตำรวจสามารถจับ ผู้ต้องสงสัยได้สี่คน นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของชาลตันหนึ่งคนเป็นชาวจีนหนึ่งคนแล้วก็เป็นชาวมาเลเซียสองคนเจ้าหน้าที่ของสโมสรชาวตันที่โดนจับเนี่ยชื่อว่าโรเจอร์เฟิร์สนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยของสนามเดอะวัลเล่สนามเหย้าของชาวตันที่เกิดเรื่องนี่แหละครับโรเจอร์เฟิร์สเนี่ยทำงานกับชาวตันมาเป็นระยะเวลาสี่ปีแล้วก็ได้เลื่อนขั้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยเมื่อสิบแปดเดือนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ เขาก็รับสารภาพว่าได้รับเงินติดสินบนหรือว่าอามิสสินบนเนี่ยจากชายชาวจีนเป็นจำนวน สองหมื่น ปอนด์เป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งล้านบาทในตอนนั้นนะครับถือว่าเป็นเงินที่โคตรเยอะสำหรับคนที่ทำงานในตำแหน่งนี้ คือคนอังกฤษเนี่ยนะฮะในปัจจุบันเนี่ยนะ คนอังกฤษเนี่ยมีรายได้ประมาณ หนึ่งแสน บาท ต่อเดือน ดังนั้นปีหนึ่งก็อยู่ประมาณหนึ่งล้านบาท นี่คืออยู่ๆมีคนมาติดสินบนทีเดียวหนึ่งล้านบาทโอ้เก็บทั้งปียังไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะไอ้หนึ่งแสนนี่ไม่ใช่ว่าเป็นเงินอะไรเป็นเงินเก็บอย่างเดียวนะคนอังกฤษแต่ปกติมีรายได้เดือนละหนึ่งแสนบาท แต่ค่าครองชีพเขาแพงเดือนเดือนหนึ่งนี่แทบจะเดือนชนเดือนอะนะครับดังนั้นเนี่ยโอ้โหอยู่ๆมีคนเอาเงินทั้ง สองหมื่น ปอนด์มาประเคนให้โรเจอร์เฟิร์สก็ทนไม่ไหวแล้วครับก็เลยยอมทรยศกับสโมสรที่เป็นต้นสังกัดของเขาก็ปล่อยให้ชาวมาเลเซียเนี่ยไอ้เจ้ามาเลเซียสองคนเนี่ยนะฮะเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามของสนามเดอะวัลเล่เพื่อเข้าไป control ไปคุมแผงสวิตช์ไฟฟ้าและพร้อมที่จะดับไฟสนามลงทันทีเมื่อผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่โต๊ะพนันที่ส่งพวกเขามาคาดการเอาไว้หลังจากเหตุการณ์นี้พวกเขาทั้งสี่คนก็โดนจับติดคุกตามระเบียบนะฮะ แต่ว่ามันก็ทำให้ทุกๆทีมในพรีเมียร์ลีกหรือว่าลีกต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมันเป็นเนื้อร้ายที่เข้ามาเกาะกินมาบ่อนทำลายวงการฟุตบอลอาชีพที่พวกเขาอุตส่าห์สร้างมาอย่างยากเย็นลำบากนั่นเองครับหลังจากเหตุการณ์ไฟดับบรรลือโลกที่ชาลตันครั้งนั้นแล้วเนี่ยก็มีเหตุการณ์ไฟดับในพรีเมียร์ลีกเกิดขึ้นอีกครั้งเดียวเป็นเกมระหว่างซันเดอร์แลนด์นะฮะกับเฮาซิตี้ที่สนาม Stadium of Light แหมแล้วชื่อสนาม Stadium of Light ไฟดันดับนะฮะแต่เมื่อสี่ปีก่อนเป็นเหตุการณ์เมื่อสี่ปีก่อนแต่ครั้งเนี้ยมันเป็นเรื่องของเหตุสุดวิสัยเขาสืบสวนสอบสวนกันละไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเครือข่ายนะของการเล่นพนันหรือว่าเซียนพนันฟุตบอลทั้งหลายนะครับแต่เป็นเรื่องของเหตุสุดวิสัยจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับผู้มีอำนาจในการจัดการแข่งขันบอลหรือกีฬาต่างๆอย่างฟุตบอลก็ไล่ตั้งแต่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติอย่างฟีฟ่าหรือว่าสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่าหรืออะไรต่างๆนานาเขาก็ต้องหาทางป้องกันนะฮะแก้ไขนะครับเขามีหน่วยงานที่ชื่อว่า Sportradar ในการเรียกว่าจับนะครับความไม่โปร่งใสความผิดปกติในการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆเพื่อจะช่วยกันกันไม่ให้พวกเซียนพนันนี่แหละมันเข้ามาป่วนวงการกีฬาแต่ในฐานะปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราก็อย่างที่บอกไปถ้าไม่ไปยุ่งกับมันได้ดีที่สุดเป็นมงคลชีวิตของท่านการพนันไม่เคยทำให้ใครรวยขึ้นนอกจากเจ้ามือนี่คือเรื่องราวที่หยิบมาฝากกันถ้าท่านถูกอกถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราหน่อยนะครับเรื่องต่างๆนานาเหล่านี้เราจะหยิบหามาเล่าสู่กันฟังกับ Podcast ของ Main Stand กับในช่วงของผม Talk to Tone คุยถึงโคนกับโทนคุงใน อี พี ต่อๆไปส่วน อี พี นี้เวลาหมดหมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast